ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโลตัส โลตัสอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไฮโยเจลลี่ตอนนี้อยู่ที่โลตัสก็มีแล้วมันขายดีมาก ผมก็เลยจะเล่น challenge ถ้าเข้าไปไฮโยเจลลี่เหลือกี่ซอง ใครเดาได้ใกล้เคียงที่สุด ผมให้ 2,000
เรื่องเดาถนัดหนูเลย
ระหว่างอเมกับหนูม่วงนะ
ได้
เออ
สองพันนี้จะเป็นของใครมาดูกันเลือกเลขอะไร
เลขสิบ
หนูว่าน่าจะเหลือประมาณไม่สองก็สามแต่หนูตีไปว่าสาม
โอเค ใกล้เลขไหนมากกว่ากันชนะไปดูกัน
ไป
เราจะเข้าไปเช็คกันก่อนว่ามีกี่ซองห้ามเข้ามาเดี๋ยวจะมาเรียกอ๋อนี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้าพี่เมย์ชนะว่ะ มาเลยมาดูกัน ว่าใครจะชนะ
อามีอยู่แล้ว ฉันจะต้องชนะ
โอเค ผมนับแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เปิดตาได้
ใคร
ไฮโยเจลลี่ตอนนี้มี8ซองอัมเบชนะครับ กลับบ้านกันเถอะเรา
พี่อ
จริงๆ มันควรจะสามด้วยซ้ำเพราะว่ามันขายดีมาก
ู ใช่แต่
ใช่ มันเลยจะเหลือน้อย
หนูคิดว่าเขาน่าจะเพิ่งมาเติม ก่อนหน้าเราไม่แค่กี่นาทีเองไม่รู้
ซื้อไงสองพันมีเงินตั้งเยอะ